สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆนะครับ วันนี้เรานะครับมาพบกับหุ้นโรงพยาบาลนะครับราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งมี FC ท่านหนึ่งนะครับได้ขอให้ นะครับนำเสนอ แก่เพื่อนๆนะครับเพื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังสนใจเกี่ยวกับหุ้นโรงพยาบาลนะครับ อาจจะ ลองพิจารณาตัวนี้นะครับในส่วนของงบการเงินที่ผมจะได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็คือโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ เขาประกอบกิจการสถานพยาบาลนะครับประเภทรับผู้ป่วยไว้ค้างคืนนะครับ ฉะนั้นการรับผู้ป่วยไว้ค้างคืนเขาก็ทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับในรูปแบบของโรงพยาบาลเท่านั้นเองก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่ง พวกเรานะครับ อาจจะคาดไม่ถึงว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ค่านะครับ ค่า พักรักษาตัวนะครับแต่ละห้องเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยต่อคืนต่อคืนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจนะครับการเช่ารายวันเนี่ยนะครับถ้าเรามองนะครับธุรกิจโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่า นะครับรับผู้ป่วยไว้ค้างคืนอย่างเงี้ยยังไงก็ได้หลายเด้งหลายต่อเลยนะครับทั้ง ค่า รักษานะครับทั้งค่ารักษาทั้งค่าอยู่ค่ายานะครับแล้วก็ค่าให้บริการรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์นะครับที่เกี่ยวกับที่พักนะครับโดยให้บริการครอบคลุมจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดใกล้เคียงรวมทั้ง ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอินโดจีนอย่างนี้นะครับนั้นเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเลยว่าช่องทางของรายได้นะครับของธุรกิจโรงพยาบาลในตลาดหลักทรัพย์ไทยเราเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซึ่ง นะครับมีทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกหรือว่าผู้ป่วยในประเทศหรือว่านอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่างประเทศนะครับคราวนี้เราจะมาพิจารณาหุ้นนะครับ RPH นะครับ กันนะครับ Market Cap ก็เป็นหุ้นขนาดนะครับกลางๆนะครับไปหาเล็กนะครับ 2,730 ล้านนะครับในส่วนของ EBITDA มีความน่าสนใจเลยทีเดียวก็คือนะครับมีนะครับมูลค่ากิจการเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับกำไรนะครับก่อนต้นทุนทางการเงินไม่ว่าจะเป็น interest หรือว่า tax เนี่ยนะครับเรื่องของค่าเสื่อมราคาค่าตัดจำหน่ายเนี่ยนะครับก็มี ส่วนลดอยู่ประมาณสักนะครับเกือบ 20% เลยทีเดียวนะครับอันนี้ในส่วนของมูลค่ากิจการนะครับมูลค่ากิจการในส่วนของมูลค่าตามบัญชีเนี่ยเมื่อเทียบกับราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็เกินมานิดๆเนี่ยก็คือประมาณ 51% นะครับ 1.51 เท่าอย่างนี้ PE ก็อยู่ระดับ 10 14 15 เท่านะครับ แล้วก็คราวนี้กรอบราคาวันนี้นะครับอยู่ที่ 5 บาทเนี่ยมันอยู่ในโซนที่เป็นโซนกรอบราคาต่ำสุดในรอบ 52 สัปดาห์ แล้วก็หุ้นตัวนี้นะครับ IPO เข้ามา ตั้งแต่ปี 2560 นะครับปัจจุบันนะครับ 27 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านไปเนี้ยนะครับก็มันก็ 8 ปีละนะครับ 8 ปี ดังนั้นก็ 8 ปีนะเกือบ 10 ปีนะครับ IPO อยู่ที่ 4.80 บาทนะครับ พา 1 บาทอย่างเงี้ยนะครับก็ใกล้เคียงกับราคา IPO เลยทีเดียวนะครับก็ถ้าเรามองนะครับหุ้นเกี่ยวโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่มองการเติบโตนะครับเราจะมอง ในส่วนของเป็นหุ้นปันผลนะครับมากกว่านะครับเป็นหุ้นปันผลมากกว่า แล้วคราวนี้นะครับหุ้นตัวนี้นะครับมันอยู่ในเกณฑ์ที่จ่ายปันผลแล้วเราพึงพอใจผลตอบแทนหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็เราไปดูในส่วนของนะครับงบแสดงฐานะทางการเงินของ หุ้นตัวนี้กันก่อนโรงพยาบาลนะครับราชพฤกษ์กันก่อนสภาพคล่องนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ เห็นไหมครับเราต้องการ CR เนี่ย current ratio เนี่ยนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 2 เท่าขึ้นไปเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้นะครับอยู่ในระดับที่แบบ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับก็คือเกิน2นะครับอยู่ที่ 4.33 เท่านะครับในส่วนของหนี้สินนะครับผู้บริหารเนี่ยเข้ามาในช่วงที่มันเป็นวิกฤตนะครับวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็ต่อเนื่องนะครับปี 60 เนี่ย59 60 เนี่ยนะครับ แล้วมาต่อเนื่องกับโควิดอีกนะครับก็นะครับแค่ 7-8 ปีเนี่ยในตลาดก็จริงนะครับแต่ว่าเขาเจอวิกฤตไปนะครับ2ครั้งปกติ 20 ปีเนี่ยนะครับ เราน่าสนใจนะครับในหุ้นที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปแต่อันเนี้ยนะครับ8 ปีนะครับเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรเลยแล้วก็ เกิดนะครับภาพที่เราเห็นนะในส่วนของงบดุลเนี่ยหรืองบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยอยู่ในระดับนะคือโคตรยอดเยี่ยมเลยผู้บริหารนะอยู่ในระดับที่แบบรอบคอบมากๆเลยนะครับหนี้สินระยะยาวไม่มีเลยนะครับมีแต่หนี้สินระยะสั้นนะครับ ในส่วนของงบดุลนะครับหรืองบแสดงฐานะทางการเงินมีคุณภาพหรือไม่เราต้องมาดูในส่วนของวงจรเงินสดด้วยนะครับ cash เนี่ยเป็นไงบ้าง เราดูนะครับ เห็นไหมครับเงินเนี่ยนะครับ ไหลเข้า RPH นะครับหรือโรงพยาบาลเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก1เดือนนะครับถึงเดือนครึ่งนะครับแต่เงินไหลออกเนี่ยนะครับก็คืออย่างต่ำก็เกินเดือนครึ่งไปนิดๆหนึ่งนะครับอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นวงจรเงินสดที่โอเคนะครับเงินไหลเข้าเนี่ยครับก่อนที่เงินจะไหลออกนะครับก่อนตั้งเกือบ20วันอันนี้19วันเห็นไหมครับเรานับจากตัวเลข30ไปหา49นะครับประมาณ19วันเห็นไหมครับอันนี้ถือว่านะครับมีอำนาจต่อรองอยู่แล้วก็เป็นหุ้นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างมีคุณภาพอยู่นะครับเพราะว่าโรงพยาบาล อย่าง มหาชัยอย่างเงี้ยหรือว่าบางตัวอย่างเงี้ยนะครับเงินอย่างมหาชัยเนี่ยนะครับ กว่าเงินจะไหลเข้าโรงพยาบาลใช้ระยะเวลา60วันโดยประมาณนะครับแต่อันนี้30วันนะครับแล้วก็ในส่วนของมหาชัยนะครับเงินไหลออกเนี่ยนะครับเร็วกว่าเงินไหลเข้าอีกอย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยตรงกันข้ามนะครับตรงกันข้ามถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับในส่วนของผู้บริหารนะครับถือว่างบดุลงบแสดงฐานะทางการเงินมีคุณภาพอยู่นะครับ เรามาดูงบกระแสเงินสดกันบ้างนะครับบรรทัดแรกนะครับถ้าเป็นบวกเลยเนี่ยดีนะครับ จากเราดูตัวเลขจากตรงเนี้ยนะครับปี65นะครับ เห็นไหมครับแต่ปัญหาคือมัน drop ลงเห็นไหมครับ รายได้จากการดำเนินงานเนี่ยมัน drop ลงนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับจาก400กว่าล้านนะครับลดลงมา100กว่าล้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วปีต่อมาก็ลดลงมาเกือบ100ล้านอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือเราทราบได้ว่าธุรกิจเรื่องของโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีคู่แข่งเยอะนะครับมีคู่แข่งเยอะมากๆนะครับทางเลือกมันเยอะนะครับอันก็เน้นนะคนในพื้นที่แล้วก็สมาชิกอะไรต่างๆนะเป็นหลักนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนก็ลงทุนไม่ได้เยอะอะไรนะครับต่ำกว่านะครับกำไรจากการดำเนินงาน ในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบดีก็คือใช้หนี้แล้วก็จ่ายปันผลอันนี้ก็เน้นไปที่จ่ายปันผลเห็นไหมครับเขาได้เยอะก็เขาก็จ่ายปันผลเยอะอยู่นะครับเห็นไหมครับอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนของ งบกระแสเงินสดนะครับเราไปดูในส่วนของอันนี้งบแสดงฐานะทางเงินแบบละเอียดนะครับเห็นไหมครับเงินเบิกเกินบัญชีเนี่ยเงินระยะสั้นไม่มีระยะยาวก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสภาพคล่องโอเคนะครับยอดเยี่ยมคราวนี้เราไปดูภาพรวมของ RPH กันบ้างนะครับในกรอบ5 ปีเนี่ยนะเป็นยังไงบ้างนะครับ หนี้สินน้อยมากๆเลยนะครับผู้บริหารเนี่ยนะครับจากที่หนี้สินเห็นไหมครับ500กว่าล้านตอนนี้เห็นไหมครับเหลือ180ล้านถือว่ารอบคอบโคตรเลยในช่วงที่นะครับมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับเขาก็มีความรอบคอบรัดกุมอยู่นะครับในส่วนของ6บรรทัดต่อมาเนี่ยเราดูในส่วนของรายได้นะครับรายได้เห็นไหมครับปี65ที่บอกว่ากิจกรรมการดำเนินงานเนี่ย 483 ล้านเห็นไหมครับมันลดลงเนี่ยมันสอดคล้องกับรายได้ที่ลดลงชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลย แล้วคราวนี้นะครับในส่วนของกำไรสุทธิเห็นไหมครับกำไรสุทธิลดลงลดลงลดลงนะครับมาอยู่ในระดับ100กว่าล้านนะครับคราวนี้นะครับถ้าเราดูนะครับ2ปีเนี่ยนะครับ แล้วมองมาภาพ3ปีหลังเนี่ยก็คือ drop ลงก็คือลดลงนะครับแล้วจากตรงเนี้ยนะครับก็คือ Q1 ของปี68เนี่ยนะครับ8สตางค์เนี่ยนะครับถ้าเราดูจากตัวเลขตรงเนี้ยนะครับถ้าเราคูณ4เข้าไป ถ้าเราคูณ4นะครับถ้าเราคูณ4ก็จะอยู่ที่ประมาณ32สตางค์ก็คือเท่ากับปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาคราวนี้นะครับถ้าเรามองจากตรงเนี้ยเรามองไม่เห็น growth นะครับมองไม่เห็น growth นะครับอันนี้พูดถึงจากรายได้และกำไรสุทธินะครับมันลดลงค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับเห็นไหมครับจากในระดับที่แบบ ยอดเยี่ยมนะครับมาสู่ระดับ อยู่สู่ระดับดีมากนะครับแล้วก็ drop ลงมาเหลือแค่ระดับมาตรฐาน สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนเนี่ยอยู่ในระดับมาตรฐานเท่านั้นเองมันจะรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ได้หรือเปล่าหรือว่าจะลงไปอีกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆหน่อยนะครับมาอยู่ได้8 ปีแล้วนะครับในตลาดหลักทรัพย์คราวนี้ดูความมีน้ำใจนะครับว่าเขามีน้ำใจจ่ายปันผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับจากราคาหุ้นนะครับก็ไม่ค่อยผันผวนเท่าไหร่นะครับอยู่ระดับ5 บาทนะครับ5บาท50 6บาท40 6 บาทประมาณนี้นะครับการจ่ายปันผลนะครับอยู่ในระดับนะครับอัตราเฉลี่ยก็ นะครับ 4% กว่าๆนะครับช่วง 4 ปีหลังเนี่ยก็คือถ้าเฉลี่ย 4 ปีหลังนี่เกิน 5% มันจะมีปีนี้แหละนะครับปี 64นี่แหละ63 64แล้วชื่อเป็นวิกฤตโควิดนะครับ63 64เนี่ยฉะนั้นการจ่ายปันผล drop ลงไปเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าหย่อนหยวนให้นะครับเราก็ผ่อนปลนให้นะครับมีความยืดหยุ่นอยู่สรุปแล้วก็คือจ่ายปันผลอยู่ในเกณฑ์ที่เรา ยอมรับได้ก็คือ 5% ขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ PBV นะครับก็ไม่เกิน 2.5 อยู่ระดับ 1.5 นี่โอเคนะครับยิ่งได้ต่ำกว่า 1 ได้ยิ่งดีแต่ว่าเกณฑ์ของ PBV ธนาคารเนี่ยมันไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะครับในส่วนของ PE นะครับเฉลี่ย 3 ปีไม่ควรเกิน 15 เท่าตัวนี้ยังไงก็เกินนะครับปีล่าสุดไม่เกิน 20 เท่าอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับตามบัญชีแล้วอยู่ที่ 3 บาทนะครับ3บาท32แต่ตอนเนี้ยมันบนกระดานเทรดเนี่ยจอคอมพิวเตอร์มันอยู่ที่ประมาณ 5 บาทนะครับ4บาท98 สตางค์อย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นราคาหุ้นนะครับอันเนี้ยเรามองเป็นหุ้นปันผลนะครับแต่ว่านะครับเราวัดกันระยะยาวหน่อยนะครับอันนี้ก็เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับไปศึกษาต่อยอดนะครับไปอ่านรายงานประจำปีหรือว่าไปศึกษาเอกสารอื่นๆนะครับเพื่อยืนยันนะครับ เรานะครับจะตัดสินใจเนี่ยเรามีสติปัญญาในหุ้นเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเชื่อผมหรือว่าเชื่อใครนะครับให้เชื่อมั่นตนเองนะครับโดยการผ่านพิสูจน์นะครับผ่านการพิสูจน์ทดสอบนะครับด้วยตนเองนะครับแล้วเราลงทุนด้วยองค์ความรู้เนี่ยเราก็ลงทุนตัวไหนแล้วสบายใจเราก็ลงทุนตัวนั้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆขอบคุณ FC ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยมหาศาลยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ตนเองคนที่เรารักสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับขอเพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับ